สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องกฎหมายกันอีกครั้งนะครับ หัวข้อวันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่ก็สำคัญมาก คือเรื่องความผิดเกี่ยวกับเพศในประมวลกฎหมายอาญา โดยเฉพาะเรื่องการเป็นธุระจัดหาเพื่อการอนาจารนี่แหละครับ แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็คือตัวบทกฎหมายเลย
ค่ะ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจรายละเอียดต่างๆ ข้อแตกต่างของความผิดแล้วก็โทษที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งมันก็ต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องความยินยอม อายุ แล้วก็วิธีการที่คนทำผิดใช้ด้วย
ค่ะ ปัจจัยพวกนี้มีผลต่อความหนักเบาของโทษอย่างชัดเจนเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่มาตราแรกเลยดีกว่า มาตรา 282 เรื่องการเป็นธุระจัดหา ล่อไป หรือพาใครสักคนไปเพื่อการอนาจารเพื่อสนองความใคร่ของคนอื่น จุดที่ผมว่าแบบน่าสนใจมากคือกฎหมายเขียนไว้ชัดเลยว่า แม้คนคนนั้นจะยินยอมก็ตาม การกระทำนี้ก็ยังผิดอยู่ดี
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่หลายคนอาจจะสงสัยหรือไม่เข้าใจ
ครับครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดกัน ประเด็นเรื่องความยินยอมใช้แก้ต่างไม่ได้นี่ น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ ว่าทำไมกฎหมายถึงมองแบบนั้น เอาฐานความผิดหลักๆ ก่อนนะครับ ตามมาตรา 282 วรรคแรกเลย การเป็นธุระจัดหา หรือแบบว่าทำตัวเป็นคนกลาง ชักจูง พาคนไปไม่ว่าหญิงหรือชาย เพื่อเรื่องอนาจารให้กับคนอื่นเนี่ย โทษคือจำคุก1ถึง10 ปี แล้วก็มีปรับด้วย
ค่ะ ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท
อืม ครับ
คือจุดสำคัญของมาตรานี้อย่างที่บอกค่ะ คือการมุ่งเอาผิดที่ตัวผู้จัดหาหรือคนดำเนินการเป็นหลัก กฎหมายมองว่าการกระทำลักษณะเนี้ยมันมีปัญหาในตัวเองอยู่แล้ว อาจจะเพราะเป็นการส่งเสริมการแสวงหาประโยชน์ทางเพศ หรือมองในแง่การรักษาความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ
การที่ผู้ถูกพาไปจะดูเหมือนยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามเนี่ย มันไม่ได้ลบล้างความผิดของคนจัดหาเลย เพราะกฎหมายต้องการจะขัดขวางไอ้ตัวการจัดหานั้นเองไม่ให้มันเกิดขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นที่ตัวคนจัดหาคนดำเนินการเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้กฎหมายมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะว่าโทษมันหนักขึ้นชัดเจนเลยนะครับ ถ้าคนที่ถูกพาไปเป็นเยาวชน อย่างถ้าเป็นคนอายุเกิน 15 ปี แต่ยังไม่ถึง 18 ปี โทษนี่กระโดดขึ้นไปเป็นจำคุก 3 ปีถึง 15 ปีเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ปรับ 60,000 ถึง 300,000 บาทด้วยค่ะ
ครับ ปรับก็สูงขึ้นเยอะเลย
แล้วถ้าเป็นเด็กที่อายุไม่เกิน 15 ปี โทษก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก เป็นจำคุก 5 ปีถึง 20 ปี ปรับ 100,000 ถึง 400,000 บาท
โอ้โห หนักมากครับ การกำหนดช่วงอายุที่ 15 กับ 18 ปีนี่มันมี หลักเกณฑ์อะไรเป็นพิเศษไหมครับ นอกเหนือจากว่ายิ่งเด็กยิ่งต้องคุ้มครอง
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือการกำหนดช่วงอายุแบบนี้ มันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการคุ้มครองเด็กและเยาวชนในกฎหมายอื่น ๆ ด้วยนะคะ อายุ 15 ปีเนี่ย มักจะเป็นเกณฑ์หนึ่งที่กฎหมายมองว่าบุคคลเริ่มมีความเข้าใจอะไรมากขึ้น แต่ก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะเต็มที่
ครับ
ส่วนต่ำกว่า 15 ปีก็คือเด็กเลย ต้องการการคุ้มครองสูงสุด แล้วก็อายุ 18 ปีก็คือเส้นแบ่งของการบรรลุนิติภาวะ การที่กำหนดโทษให้มันหนักขึ้นเป็นขั้นๆแบบเนี้ย ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่ารัฐให้ความสำคัญกับการปกป้องเด็กและเยาวชน จากอันตรายต่างๆ แล้วก็การแสวงหาประโยชน์ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญของรัฐเลย ยิ่งเปราะบางมากรัฐก็ยิ่งต้องเข้ามาคุ้มครองมากเป็นพิเศษค่ะ
เข้าใจครับ ชัดเจนเลยครับ แล้วนอกจากตัวการหลักที่เป็นคนจัดหาแล้วเนี่ย มาตรา 282 ยังขยายความรับผิดไปถึงคนอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ อย่างเช่น คนที่รับตัวคนที่ถูกจัดหามา หรือแม้แต่คนสนับสนุนการกระทำผิด ก็ต้องรับโทษเท่ากับคนจัดหาเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ การที่กฎหมายกำหนดให้ผู้รับตัวหรือผู้สนับสนุนเนี่ยต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการในแต่ละกรณีเลยนะคะ คือตามอายุของผู้ถูกกระทำมันสะท้อนให้เห็นว่ากฎหมายมองว่าความผิดลักษณะเนี้ยมันไม่ใช่แค่คนจัดหาคนเดียวแล้วจบ แต่มันเป็นกระบวนการหรืออาจจะเป็นเครือข่าย
อ๋อครับ
การรับตัวก็ดี การสนับสนุนก็ดี ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การแสวงหาประโยชน์นั้นมันเกิดขึ้นได้จริง กฎหมายก็เลยมองว่า ทุกส่วนในกระบวนการนี้มีความผิดร้ายแรงเท่ากัน เพราะมันส่งผลกระทบต่อผู้ถูกกระทำเหมือนกันค่ะ
เข้าใจภาพรวมของมาตรา 282 แล้วครับ คือเน้นที่การจัดหาเป็นหลัก แม้จะดูเหมือนยินยอมก็ตาม และโทษก็จะหนักขึ้นตามอายุของผู้ถูกพาไป
ค่ะ
ทีนี้เราลองเปลี่ยนไปดูอีกมาตราที่ใกล้เคียงกัน แต่มีจุดต่างที่สำคัญมาก คือมาตรา 283 มาตรานี้ก็จะพูดถึงการจัดหา ล่อไป หรือพาไปเหมือนกันเลย แต่เพิ่มเงื่อนไขว่าต้องมีการใช้วิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเข้ามาด้วย
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้คือจุดต่างสำคัญ
ครับ เช่น ใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็น ใช้กำลังประทุษร้าย หรือคำนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรม อันนี้มันหมายถึงอะไรพอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะคำว่าใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรมนี่ก็เป็นภาษากฎหมายที่อาจจะฟังดู เก่าหน่อยนะคะ แต่สาระสำคัญของมันก็คือการใช้อิทธิพล หรืออำนาจที่ตัวเองมีเหนือกว่าอีกฝ่าย ในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมเพื่อให้เขาต้องยอมทำตามนะคะ
อ๋อ ครับ
อย่างเช่น ครูใช้อำนาจเหนือสิทธิ์นายจ้างใช้อำนาจเหนือลูกจ้าง หรือผู้ปกครองกับเด็กในปกครอง ในลักษณะที่บีบบังคับ หรือโน้มน้าวอย่างไม่เป็นธรรมเพื่อให้ยินยอมในเรื่องทางเพศอะไรแบบเนี้ยมันคือการใช้ความสัมพันธ์เชิงอำนาจในทางที่ผิดนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือการใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อให้ได้มาซึ่งเรื่องทางเพศ แล้วการที่มาตรา 283 ต้องระบุวิธีการที่ไม่ชอบเหล่านี้ไว้โดยเฉพาะเลย มันต่างจาก 282 ยังไงครับ ในแง่ของเจตนารมณ์กฎหมาย
ความแตกต่างสำคัญเลยก็คือมาตรา 283 เนี่ยมุ่งจัดการกับการกระทำที่มันละเมิดเจตจำนงเสรีของผู้ถูกกระทำอย่างชัดเจนแล้วก็รุนแรงยิ่งกว่าค่ะ
อืม ครับ
ข่มขู่ใช้กำลังหรือใช้อำนาจครอบงำที่ว่าไป มันคือการบีบบังคับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม มันไม่ใช่แค่จัดหาคนที่อาจจะแบบว่าดูเหมือนยินยอมไป แต่มันคือการบังคับหรือล่อลวงคนที่ไม่ยินยอม หรือคนที่อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถให้ความยินยอมที่แท้จริงได้ ให้ตกอยู่ในสถานการณ์นั้น
ครับครับ
เจตนาของผู้กระทำจึงถือว่าร้ายแรงกว่า และการกระทำก็ละเมิดสิทธิของผู้เสียหายอย่างโจ่งแจ้งกว่ากรณีตามมาตรา 282 มาก ด้วยเหตุนี้โทษในมาตรา 283 จึงหนักกว่ามากค่ะ
หนักกว่านี้คือขนาดไหนครับ ลองเทียบให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ถ้าเป็นกรณีทั่วไปเลยนะ คือผู้ถูกกระทำเป็นผู้ใหญ่แล้ว โทษตามมาตรา 283 จะเริ่มที่จำคุก 5 ปีถึง 20 ปี และปรับ 100,000 ถึง 400,000 บาท
ครับ
จะเห็นว่าโทษจำคุกขั้นต่ำ 5 ปีเนี่ยสูงกว่าขั้นต่ำของ 282 วรรคแรก ที่เริ่มแค่ปีเดียวตั้ง 5 เท่าเลยนะคะ
ใช่ครับ ต่างกันเยอะมาก และค่าการกระทำตามมาตรา 283 นี้ เกิดกับเยาวชนอายุเกิน 15 แต่ไม่เกิน 18 ปี โทษยิ่งหนักขึ้นไปอีก คือจำคุก 7 ปีถึง 20 ปี ปรับ 140,000 ถึง 400,000 บาท หรือที่น่าตกใจคือ มีโทษจำคุกตลอดชีวิตเข้ามาเป็นตัวเลือกด้วย
ใช่ค่ะ มีโทษจำคุกตลอดชีวิตเพิ่มเข้ามาเลย
และที่รุนแรงที่สุดคือ ถ้าการกระทำผิดตามมาตรา 283 นี้ เกิดกับเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี บทลงโทษนี่คือ จำคุก 10 ปีถึง 20 ปี ปรับ 200,000 ถึง 400,000 บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
ค่ะ ประหารชีวิตเลย
โห การที่มีโทษถึงประหารชีวิตนี่ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับมุมมองของสังคมต่ออาชญากรรมประเภทนี้ครับ
การกำหนดโทษที่รุนแรงถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิต โดยเฉพาะในกรณีที่กระทำต่อเด็ก แล้วยังใช้วิธีการที่ไม่ชอบตามมาตรา 283 นี้อีก มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดจากรัฐและสังคมเลยนะคะ ว่าการกระทำแบบนี้ถือเป็นอาชญากรรมที่เลวร้ายอย่างยิ่งยวด
ครับ
เป็นการกระทำที่ป่าเถื่อน ละเมิดความเป็นมนุษย์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะกับเด็กซึ่งเปราะบาง และต้องการการปกป้องมากที่สุด โทษที่รุนแรงสุดขีดแบบนี้ ก็มีไว้เพื่อป้องปรามอย่างเด็ดขาด แล้วก็สะท้อนความรู้สึกร่วมของสังคมที่ไม่ยอมรับ แล้วก็ประณามการกระทำแบบนี้อย่างถึงที่สุด รวมถึงแสดงถึงพันธกิจของรัฐในการปกป้องชีวิตและสวัสดิภาพของเด็กอย่างเต็มกำลังเลยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วก็เหมือนเดิมคือ ผู้ที่รับตัวหรือผู้สนับสนุนการกระทำผิดตามมาตรา 283 นี้ ก็ต้องรับโทษหนักเท่ากับผู้จัดหาในแต่ละกรณีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโทษจำคุก ปรับหรือแม้แต่โทษจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิต ก็คือรับผิดเท่ากันหมดเลย
ถูกต้องค่ะ หลักการเดียวกันกับมาตรา 282 เลย แต่ผลลัพธ์มันรุนแรงกว่ามาก ตามโทษของมาตรา 283 กฎหมายมองว่าการมีส่วนร่วมในกระบวนการที่ใช้การบังคับข่มขู่หลอกลวงเด็กหรือเยาวชน เพื่อการอนาจารเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดหา ผู้รับตัวหรือผู้สนับสนุน ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความผิดอันร้ายแรงนั้น และสมควรได้รับโทษหนักเท่าเทียมกันค่ะ
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นลองสรุปให้เห็นภาพความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดระหว่างมาตรา 282 กับ 283 อีกครั้งได้ไหมครับ ว่าแก่นของมันต่างกันตรงไหน
ได้ค่ะ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะ คือมาตรา 282 เนี่ยโฟกัสที่ตัวการเป็นธุระจัดหาเอง การทำหน้าที่เป็นคนกลางหรือผู้ชักพาเนี่ยแหละคือความผิด แม้ว่าคนที่ถูกพาไปอาจจะดูเหมือนยินยอมก็ตาม กฎหมายไม่ได้สนใจตรงนั้น
ครับ
แต่มาตรา 283 มันร้ายแรงขึ้นไปอีกขั้น เพราะมันมีองค์ประกอบของวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพิ่มเข้ามา
อืม
เช่น การหลอกลวง การบังคับ การใช้อำนาจข่มขู่
ใช่ครับ
ซึ่งการใช้วิธีการเหล่านี้มันคือการล่วงละเมิดเจตนำเสรีของผู้ถูกกระทำโดยตรงเลย เรื่องความยินยอมจึงยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะมันถูกทำลายด้วยวิธีการเหล่านั้นแล้ว
ใช่ครับ สรุปได้ชัดเจนดีครับ ถ้าจะมองปัจจัยหลักๆ ที่กฎหมายใช้กำหนดความหนักเบาของโทษใน 2 มาตรานี้ ก็จะมี 1. วิธีการกระทำเป็นแค่การจัดหาทั่วไปแบบ 282 หรือมีการใช้วิธีการที่ไม่ชอบ เช่น บังคับหลอกลวงข่มขู่ตาม 283 เข้ามาด้วย ซึ่งอย่างหลังนี่โทษหนักกว่ามาก
ค่ะ และ 2 อายุของผู้ถูกกระทำอันเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญมาก กฎหมายให้ความคุ้มครองเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษตามลำดับขั้นเลย ยิ่งอายุน้อยโทษยิ่งหนัก สะท้อนหลักการปกป้องผู้เยาว์และผู้เปราะบางอย่างชัดเจนเลยค่ะ
จากที่เราได้เจาะลึกกันมาในวันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับ ว่ากฎหมายไทยมองเรื่องการเป็นธุระจัดหาเพื่อการอนาจารเป็นเรื่องร้ายแรงจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน บทลงโทษที่กำหนดไว้นี่หนักหน่วงมาก ซึ่งก็สะท้อนถึงความพยายามในการปกป้องคุ้มครองบุคคลเหล่านี้ในสังคมนะครับ
ค่ะ และก่อนจะจากกันมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะทิ้งไว้ให้ลองขบคิดกันต่อ คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ
อืม ครับ ยังไงครับ
โดยเฉพาะองค์ประกอบความผิดในมาตรา 283 อย่างเช่น การใช้อุบายหลอกลวง หรือการใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรมที่เราคุยกันไป แม้กฎหมายจะเขียนนิยามไว้นะคะ แต่ในทางปฏิบัติการจะพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้อย่างชัดแจ้ง ปราศจากข้อสงสัยเลยว่า การกระทำนั้นเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงจริง ๆ หรือการใช้อำนาจครอบงำที่ไม่ถูกต้องจริง ๆ มันอาจจะมีความซับซ้อนและก็ท้าทายมากนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัว ความไว้วางใจ หรือการพึ่งพิงกันเข้ามาเกี่ยวข้อง การตีความแล้วก็นำสืบข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้ได้อย่างเที่ยงธรรมเนี่ยนับเป็นความท้าทายสำคัญของกระบวนการยุติธรรมเลย เพื่อให้เจตนารมณ์ของกฎหมายในการคุ้มครองผู้เสียหายนั้นเกิดขึ้นได้จริง นี่อาจจะเป็นคำถามปลายเปิดให้เราได้พิจารณาถึงช่องว่างที่อาจจะเกิดขึ้น ระหว่างตัวบทกฎหมายกับความเป็นจริงที่ซับซ้อนนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้